สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะ เอาอาหารเนี่ยนะครับ มาใส่ยอเอาไว้นะครับ ผมใส่ เอากุ้งที่เหลือจากขายแล้วนะครับ ที่จะแกะเอาไปแล้วเนาะมาใส่ในนี้ไว้นะครับ ในบ่อลูกกลางเนี่ยไว้ ก็ ยี่สิบโลได้นะครับ ผมจะเอาอาหารใส่ยอไว้นะครับ แล้วพรุ่งนี้จะมาดูเนาะว่าเขาจะเข้าไหมนะครับ เอาใส่ยอไว้ก่อนประมาณนี้นะครับสักครึ่งหนึ่งนะครับสองยอนะครับ อีกอันนึงอยู่ ปลายนานู่นนะครับ เดี๋ยวจะเอาเอาลงนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็จะมาดูต่อนะครับว่าเขา เขาจะเข้าไหมนะครับ กุ้งยี่สิบโลเนี่ยนะครับจะ ก็ประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบตัวโลประมาณนี้นะครับมาดูเลยครับว่า กุ้งแค่ยี่สิบโลกับบ่อสองไร่กว่าๆเกือบสามไร่นี่นะครับจะเขาจะมาเข้ายอไหมนะครับนะครับมาดูวันพรุ่งนี้เนาะนะครับ ก็มา เรียบร้อยถึงพื้นแล้วนะครับนะครับจะเอาไว้งี้นะครับแล้วก็ จะพรุ่งนี้จะมาดูนะครับ ก็จะลูกหมาผมก็จะตามมาดูทุกที่อย่างนี้นะครับไปมดแดงไป ไปก็ ไปที่ยออันนี้กันเลยนะครับนะครับ อันนี้เป็น เพิงกกน้ำเค็มผมนะครับครับที่ทำ เหล็กชุบกำมะไนแบบนี้นะครับนะครับ ก็กว้างพอสมควรนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้น้ำเค็มประมาณ ร้อยหนึ่งหรือว่าเก้าสิบได้นะครับ พี พี เอ็ม นะครับ เจ้า ไอ้มดแดงผมก็จะตามทุกที่แล้วก็จะมากินหญ้าแก้เขินแบบนี้นะครับ ทำเขาไปเรื่อยเปื่อยหมานะครับอืมไป ขอยอหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ มา ทุกท่านดูรัง ผึ้งเล็กๆนะครับก็ รังผึ้งเล็กๆที่ ทำรังอยู่กับต้นมะนาวนะครับก็คือต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ก็นู่นนะครับ นั่นนะครับก็ เขา ตัดปาล์มมันก็แตกรังแล้วก็ ไปตอดคนตัดปาล์มนี่สองทีแล้วนะครับนะครับเป็นผึ้งรังเล็กๆนะครับ มาต่อที่อันนี้เลยนะครับ ก็น้ำเขียวๆเนี่ยนะครับก็จะเอา ผู้ชมเห็นแบบนี้เนาะ ใส่ไว้ล่อเขานะครับ นะครับว่าเขา จะมาเข้ายอไหมนะครับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมายกยอดูนะครับ ก็ ปล่อยไว้สี่สามสี่วันแล้วผมยังไม่ได้ให้อาหารนะครับนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ให้อาหารนะครับ ก็จะมาดูนะครับว่าเขา เขาอยู่ไหมนะครับมาอยู่ไหมนะครับว่า เขาจะเข้ายอไหมนะครับถ้าเห็นเข้ายอก็แสดงว่าอยู่นะครับ ตีน้ำไว้แขนเดียวตรงนู้นนะครับอันเมื่อกี้นี่นะครับอันนี้ไม่ได้ตีนะครับนะครับ เพราะกุ้งน้อยตัวผมก็จะไม่ตีน้ำนะครับมันไม่คุ้มค่ากับการตีน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้จะมา ดูต่อนะครับว่าเขาจะเข้ายอไหมนะครับนะครับ ถ้ามีกุ้งมันต้องเข้าบ้างนะครับอย่างน้อยต้องมีตัวสองตัวประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามีอาหารอยู่เนาะมีอาหารอยู่เขาก็จะมากินอาหารเพราะว่าเขาหิวนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็จะลากจากลูกนี้ไปนะครับเหลือจากที่ ขายให้เท่าแก่เขาไปแล้วนะครับก็ จะเหลืออยู่เฉพาะก้นบ่ออย่างนี้นะครับน้ำก็เหลือประมาณแค่นี้นะครับ อ่าผมผมจะไม่เติมน้ำแล้วนะครับเพราะว่าผมจะโยนน้ำลูกนี้ไปอีกลูกหนึ่งนะครับก็คือข้ามไปอีกลูกหนึ่งเนาะนะครับ เพื่อจะไม่เอาน้ำออกข้างนอกนะครับก็จะ มาดูนะครับว่าเขาเข้ายอไหมนะครับ ผมใส่ยอไว้ ลูกนี้ผมเหวี่ยงมือเดียวนะครับห้ากิโลนะครับมาดูนะครับว่าเขาเข้ายอไหมเนาะนะครับ อ่าก็จะเห็นบ้าง ก็ประมาณ สามสี่ ตัวเนาะนะครับ ก็ที่เหลือก็ว่าจะเอาไปปล่อยเองนะครับนะครับว่าจะวิทแห้งเลยนะครับนะครับ ปั้นภาษาบ้านผมก็เรียกว่าคว่ำนะครับ ไอ้เจ้ามดแดงนี่เขา ที่เข้ามาเนี่ยเขามารอปูนะครับเนี่ย นะครับ คือทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เอาอะไรเขาจะเอาปูอย่างเดียวนะครับ ก็เข้ามาหลายตัวเหมือนกันนะครับ ไอ้เจ้ามดแดงเขาจะนั่งรอปูแต่ก็มีปูมา ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ อ่านี่นะครับตัวกุ้งเนาะก็ จะตัวประมาณนี้นะครับ นะครับ อ่านี่แหละปูผมจะให้ไอ้เจ้ามดแดงเนาะอ่ะ ก็คาบสิเอา คือมันมันยังวิ่งได้อยู่เขาเขาก็จะจะไม่คาบนะครับเอา อ่ะดูนะครับเขาจะทำยังไงนั่น คือยังคือจะชอบเล่นปูอยู่งั้นนะครับนะครับ เอา ไปละนู่นจับโยนไปนู่น เขาหาไม่เจอเจอแล้ว ก็ยังชอบเล่นปูอยู่งั้นนะครับนะครับ ก็ แรกๆมาปูนี่ปากเขาเลือดออกนะครับก็ยังชอบเล่นปูอยู่งั้นนะครับนะครับ กับปูนี่ก็จับโยนจับโยนแล้วก็นอนทับนะครับ พอ ตายแล้วนิ่งแล้วเขาก็เบื่อเขาก็ไม่เอาแล้วทิ้งนะครับ แต่ว่าเข้าไปในรูแล้วก็เอาไม่ได้เอายังยังเอาได้อยู่นะครับก็มาดู ตัวกุ้งก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ ผมก็จะลากย้ายไปนะครับ ก็ว่าจะวิทแห้งนะครับก็เข้ามาเข้านี้นะครับ ต่อนะครับ อันนี้น้ำตื้นๆนะครับแค่ แค่จอมจอมจอมยอพอดีนะครับก็มิดยอพอดีนะครับเนี่ยเนาะนะครับ ดูเดี๋ยวเขาจะเข้าไหมครับตรงนี้น้ำตื้นนะครับนะครับ ก็พอดีวันนี้มันฝนตกนะครับแล้วก็ครึ้มแดดไม่ร้อนนะครับ อ่ะก็มีอยู่นะครับแล้วก็มีปูด้วยนะครับ มีปูไว้ให้ไอ้เจ้ามดแดงเล่นแล้วนะครับ มีปูเอาปูตัวก็สักเท่านิ้วโป้งมือเข้ามาตัวหนึ่งเนาะครับ เนี่ยไอ้ที่เขามานี่เขามารอปูนะครับเนี่ย ก็มาเข้ามาห้าหกตัวนะครับ มาดูปูกันเลยเนาะนี่ นี่คือปูเนาะนะครับเนี่ยตัวเท่านี้นะครับ อ่ะก็กำกามก็มีอยู่หนึ่งตัวสามตัวสี่ตัวประมาณนี้นะครับ ไอ้เจ้ามดแดงเขาขอปูไป มามานี่มา ก็ ลองดูนะครับ อ่ะนี่ให้เขากระโดดคาบเอาสัก เอาสักเมตรห้าสิบเซนเอาวางแค่นี้อ่ะเอาเอาใหม่ อ่ะเอา ปูเป็นอยู่เขาก็ไม่กล้าคาบนี่ ดูนะครับเขาจะคาบยังไง ไอ้จับเวียงจับโยนเนี่ยสไตล์เขาแล้วนะครับนะครับดูนะครับ เอาเท้าเคลียร์ ก็มีสักห้าหกตัวประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะ วิทย์หรือว่าลากย้ายนะครับวิทย์กันชุดนี้ผมว่าว่าจะวิทย์แห้งเลยนะครับว่าจะไม่ลากแล้วนะครับปูอวนแล้วก็ วิทย์แห้งแล้วก็ตักหน้าอวนเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับนะครับอีกสัก สี่ห้าวันนะครับผมจะ ย้ายนะครับจะย้ายไปเนาะนะครับเพื่อ เพื่อไม่ให้มันกินอาหารเพิ่มนะครับนะครับอย่างน้อยเขาอยู่อย่างนี้นะครับ เขากินอาหารเหมือนเดิมนะครับเราเราย้ายไปมันก็กินอาหารเหมือนเดิมนะครับย้ายไปดีกว่านะครับนะครับ ผมเลือกที่จะย้ายเข้าไปดีกว่านะครับ เขาก็อย่างน้อยเขาโตขึ้นนะครับเพราะว่าเขาไม่แออัดนะครับอย่างนี้มันแออัดนะครับน้ำมันน้อย น้ำไม่น้อยนะครับแต่ว่า กุ้งมันกินอาหารไปเรื่อยๆนะครับยิ่งโตขึ้นยิ่งกินอาหารไปเรื่อยเนาะนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยว อีกสักอาทิตย์หนึ่งผมจะวิทแห้งเลยนะครับนะครับจะวิทแห้งเลยเหลือกุ้งมาเยอะแล้วนะครับประมาณสัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบโลประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ